สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ มาคลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ การงานการเงินของคุณในครึ่งปีหลังนี้นะคะ สถานการณ์ของคุณจะเป็นเช่นไร ดูไว้เป็น guideline ดูไว้เพื่อที่จะรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเรา แล้วก็ระแวดระวังภัยแค่นั้นเองนะคะ เป็นการดูดวงแบบ general reading คือดวงทั่วๆไปอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรกับชีวิตของคุณทั้งนั้นมันคือ general reading โอเค มากันที่ธาตุต่อมานะคะธาตุลมเมถุนมีถุนมีถุนมีถุนตุลกุมนะคะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตกวันที่อาจารย์วางไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะคะว่าคุณเกิดวันที่เท่าไหร่ราศีอะไรอยู่ในธาตุของอะไร อย่างที่บอกเป็น general reading นะคะโอเคไหมอาจารย์วางไพ่คุณหมดแล้วไพ่ของคุณ10 ใบไพ่ใบแรกของคุณออกมาคือ2ดาบ2ดาบ การตัดสินใจไม่ได้การรังเลกับปัญหาต่างๆที่ถาโถมเข้ามา กลายเป็นเรื่องที่บางทีนะการสื่อสารที่อาจจะเกิดความเครียดได้การสื่อสารอะไรออกไปหรือคนรอบข้างอาจจะมีปากมีเสียงกับคนรอบข้างนะคะ ปัญหาที่ยังแก้ไม่ตกคือการตัดสินใจไม่ได้นี่แหละยังระล้าระลังการตัดสินใจอยู่กับปัญหานั่นแหละปัญหาที่บางทีธุรกิจการค้าระวังในเรื่องของธุรกิจการค้าการเซ็นสัญญาขอให้รอบคอบหน่อยนะคะมีโอกาสที่จะทะเลาะกับคนใกล้ตัวคนใกล้ตัวใครก็ได้ญาติพี่น้องพ่อแม่ ใครล่ะ เจ้านายลูกน้องถ้าคุณเป็นลูกน้องเขานะคะมีเรื่องให้แตกให้หักกันในบางสิ่งบางอย่างที่คุณเกิดความราระรังที่จะตัดสินใจใดๆก็ตามไม่รู้จะตัดสินใจยังไงนะคะ เน้นเรื่องการเซ็นสัญญาใดๆก็ตามเน้นเรื่องนี้ให้รอบคอบนิดนึงหรือจะตัดสินใจบางคนนะคะอาจจะมีการตกงานก็ได้แล้วก็การได้เริ่มต้นงานใหม่ๆมีความล้ารังในการตัดสินใจนะคะมีความยับยั้งชั่งใจตัดสินใจไม่ได้ไม่อยากจะตัดสินใจไม่อยากจะเลือกไม่รู้ว่าสิ่งที่คุณเลือกมัน จะเป็นสิ่งที่ถูกไหมก้าวเดินไปตรงนั้นมันจะถูกไหมมันจะโอเคไหมนั่นแหละคือสิ่งที่คุณไม่อยากตัดสินใจนะคะโอเคไพ่ใบต่อมาของคุณเป็น7ถ้วยลักษณะของ7ถ้วยถ้าคุณมองหาเงินหรือมองหาธุรกิจใหม่ๆ หรือมองคุณกำลังอาจจะเลือกทำธุรกิจอะไรสักอย่างบางสิ่งบางอย่างยังไกลเกินเอื้อม ถ้าคุณฝันหรือวาดวิมานในอากาศไว้ก็ยังไม่ได้เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างที่วาดหวังไว้ซะสวยหรูมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่คุณหวังก็เป็นได้นะคะ จะมีช่องทางใหม่ๆเกี่ยวกับธุรกิจมาให้คุณต้องเซ็นสัญญาหรือการลงทุนใดๆก็ตาม อาจารย์มองว่ามันยังไม่ใช่เวลานี้ที่คุณจะลงมือทำด้วยล่ะเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราเห็นว่ามีใครมาเชิญชวนเราไปทำธุรกิจลงทุนไปวาดหวังวิมานในอากาศว่าจะได้กำไรว่าจะได้เท่านั้นเท่านู้นเท่านี้ยังมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณวาดหวังเพราะฉะนั้นการที่คุณอยากทำอะไรก็แล้วแต่ต้องศึกษาให้ดีกับสิ่งที่คุณจะลงมือทำไม่มีว่าค่ะลงทุนไปปั๊บได้กำไรปุ๊บรวยปั๊บไม่มีในโลกเพราะฉะนั้น อย่าสร้างแต่ฝันคนต้องลงมือทำลงมือปฏิบัติลงมือศึกษาการศึกษาเรียนรู้ กับสิ่งใหม่ๆในชีวิตนะคะในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้คุณก็ยังมีได้เงินนะ ถ้าลำบากอยู่ยังมีเงินก้อนโตยังมีเงินไม่ใช่ก้อนโตยังมีเงินที่ เกื้อหนุนหรือมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูคุณได้นะคะอาจจะไม่ได้เป็นเงินที่ก้อนโตใหญ่มากแต่ในการที่คุณอยู่แบบนี้คุณจะไปได้เรื่อยๆมันอาจจะไม่หวือไม่หวาในธุรกิจการงานไปได้เรื่อยๆ ไพ่บอกว่าการวางแผนชีวิตดีๆสำคัญสำหรับคุณอะไรที่อยากได้นะตอนนี้มันจะมีการเสียเงินไปกับสิ่งของที่คุณอยากได้ด้วยบางสิ่งบางอย่างที่คุณอยากได้ของสวยของงามอยากทำใจลึกๆอ่ะยังซ่อนบางสิ่งบางอย่างไว้นะคะบางทีคุณอาจจะอยากได้อะไรที่ไม่บอกใครก็ไม่ได้เป็นความรู้สึกว่าช่วงนี้อาจจะในปลายปีนี้อาจจะมีโลกส่วนตัวที่สูงแล้วก็ปิดบังซ่อนเร้นในบางอย่างในจิตใจที่ไม่อยากให้ใครรู้จิตใจค่อนข้างสับสนอลหม่านนะคะการเก็บออมเป็นสิ่งที่สำคัญในตอนนี้อะไรที่ไม่ควรใช้อย่าเพิ่งใช้ในยามเศรษฐกิจแบบนี้อยากสวยอยากงามอยากไปเสริมดั้งเสริมจมูกอะไรอย่างเงี้ยก็อย่าเพิ่งทำอย่าเพิ่งทำอยากสวยก็ได้แต่รอก่อนเดี๋ยวเงินมันจะร่อยหรอหมดไปมันยังไม่สำคัญขนาดนั้นนะคะ คุณคิดเยอะเป็นสิ่งที่บางสิ่งบางอย่างคุณคิดเยอะ ปารายได้ที่เข้ามาก็ยังมีรายจ่ายที่ต้องจ่ายออกไปได้แต่เพียงตาประคับประคองในสถานะของตัวเองรายได้ที่เป็นเงินก้อนโตๆยังไม่ค่อยเข้ามาสักเท่าไหร่ได้มีโอกาสที่จะมี รายได้ที่เป็นเขาเรียกว่า งานเล็กๆน้อยๆทำให้คุณยังมีรายได้เข้ามาสม่ำเสมอแต่ว่าไม่ใช่เงินก้อนโตๆเท่านั้นเอง ชั่วโมงนี้รายได้รายรับเข้ามารายจ่ายก็ไม่มากกว่ารับนะแต่ก็จ่ายเยอะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังให้ดีการปรับสมดุล ในค่ารายได้กับค่าใช้จ่ายให้มัน balance กันเพราะว่ามันจะได้ไม่เป็นปัญหาในภายหลังนะคะแต่ก็ยังคงสภาพไว้อยู่ในบางคนค่ะระวังเรื่องของสุขภาพ เน้นเรื่องของสุขภาพคือสิ่งสำคัญนะคะ10ดาบ เรื่องของความคิดเรื่องของความคิดเรื่องของสุขภาพมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะคิดมากเกินไปภาวะ เขาเรียกว่าพะวงจนนอนไม่หลับเครียดจิตตกความดันขึ้นนอนไม่หลับปวดหัวตัวร้อนประมาณนั้นแต่มันถึงก็หนักหนาไหมก็ยังจะไม่ถึงก็หนักหนาแต่ก็ให้ระวังไว้มีความเสี่ยงสูงในการที่คุณจะไปอยู่ในหมู่คนที่เยอะๆมีความเสี่ยงสูงในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเพราะฉะนั้นถ้าคุณเลี่ยงได้โปรดเลี่ยงในสถานที่มีคนเยอะๆหน่อยเพราะว่าสุขภาพคุณดูย่ำแย่หน่อยนะช่วงนี้เหมือนกับว่าตัวคุณเองอ่ะมันมีโอกาสที่จะมีความซวยมาถึงเราได้ประมาณนั้นนะคะ ในด้านของ ไพ่สรุป Temperance เป็นไพ่ที่ดีในไพ่สรุปคุณอาจจะถ้าเบื่อมากนักหรือถ้าอยู่ในสถานการณ์ที่แย่คลุมเครือคุณอาจจะมีการเปลี่ยนงานหรือเปลี่ยนที่อยู่อาศัยมีโอกาสเปลี่ยนโยกย้ายอาจจะย้ายกลับไปอยู่บ้าน หรือย้ายจากงานอีกที่หนึ่งไปทำอีกที่หนึ่งย้ายจากที่อยู่ตรงนี้ย้ายงานย้ายการย้ายแผนกคุณต้องปรับความสมดุลของงานคุณให้ได้นะคะบางคนอาจจะเสียเงินไปกับการตกแต่งบ้านหรือไปซื้อต้นไม้มาประดับบ้าน หรือการต่อเติมบ้านมันมีบางสิ่งบางอย่างที่เสียหายอยู่ๆก็เสียเงินโดยใช่เหตุระวัง ของมีที่มีอยู่ ของเครื่องใช้ทั้งหมดของคุณน่ะอยู่ๆมันก็อาจจะพังต้องเสียเงินไปกับสิ่งเหล่านี้นะคะเครื่องใช้ภายในบ้านนะคะระวังให้ดีแล้วกันนะคะ มีการเดินทางไกลถ้าชีวิตคุณเบื่อเบื่อมากหรือว่าอยู่กับที่แล้วไม่ได้ตังค์ลองใช้การเดินทางไกลไม่ต้องเดินทางข้ามจังหวัดก็ได้การเดินทางขับรถไปเบื่อเบื่อขับรถไปที่นี่อยู่ในรถนั่นแหละไม่ต้องลงไปไหนอยู่ในรถสร้างพลังงานใหม่ๆให้กับตัวคุณเองนะคะเป็นการสร้างพลังงานเพราะว่าคุณยังมีสถานการณ์บางอย่างที่ไม่แน่นอนนักคุณต้องปรับแล้วก็รอรับกับสถานการณ์ให้ได้นะคะ อะไรอีก สิ่งที่กังวลในใจคุณมีความกังวลหนักออกจากค่อนข้างคิดเยอะแล้วก็นอนไม่ค่อยหลับจิตตกเป็นความรู้สึกคิดมากบางทีเรื่องยังไม่เกิดคิดจากเรื่องนี้คิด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 นั่นแหละร่างกายคุณช่วงนี้อาจจะเกิดความไม่สมดุล ปวดหัวอะไรอย่างนี้ได้แล้วก็อย่างที่บอกห่างไกลจากคนหน่อยถ้าการห่างไกลจากคนไปอยู่ในที่ที่ถ้าต้องเสี่ยงจริงๆก็ต้องรู้จักที่จะดูแลตัวเองมากๆนะคะ ชีวิตคุณมีความผกผันอยู่ตลอดเวลานะทำพาแลนบอกว่าทำใจยอมรับปรับตัวทำใจในบางสถานการณ์บางคนอาจจะตกงาน นะคะอาจจะมีการตกงาน ขอไพ่5ใบค่ะ ขอไพ่5ใบ การร่วมคุณฉลาดนะคุณเป็นคนฉลาดค่อนข้างฉลาดลมคุณสามารถปรับเปลี่ยนชีวิตคุณมีความพลิกผันอยู่ตลอดเวลาค่ะอาจจะมีโชคชะตาบางสิ่งบางอย่างที่มาหนุนนำไพ่ Hierophant ขึ้นมา2รอบแล้วเมื่อกี้อาจารย์เห็นในนี้ไพ่แนะนำก็เป็น Hierophant เหมือนกันไพ่ Hierophant คือ ไพ่ของพระสังฆราชเพราะฉะนั้นการทำอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้ทำบุญหมั่นทำบุญหน่อยนะบั่นทำบุญทำกุศลถ้าทำได้โอนเงินไปช่วยเขา20 50 9 บาทเดี๋ยวนี้มันก็จะมีเยอะใช่ป่ะก่อนที่จะทำบุญก็อุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรนิดนึงในเรื่องของต่างๆที่ผ่านมาเพราะไพ่พระขึ้นมาถึง2รอบนะอาจารย์มองไพ่พระของคุณมีต้อง2ใบทีเดียวนะคะ จิตใจที่เบื่อหน่ายบางทีเหนื่อยกับสิ่งรอบตัวเหนื่อยกับสิ่งที่แบกรับ เบื่อกับสิ่งที่เป็นอยู่คือออกอาการอึดอัดอั้นตันใจ เบื่อกับสิ่งที่เดิมๆมันเป็นปัญหาเดิมๆซ้ำๆที่คุณเองแบบ รู้สึกแบบทำไมฉันต้องรับภาระเยอะขนาดนี้ทำไมฉันต้องมีสิ่งที่ฉันต้องดูแลทำไมฉันต้องมีปัญหาทำไมฉันต้องมีภาวะที่เป็น ความทุกข์อะไรอย่างเงี้ยคุณจะมีจิตเหล่านี้จึงบอกนะคุณเป็นคนคิดเยอะแล้วก็ปัญหาเรานั้นอาจจะเป็นปัญหาเดิมๆซ้ำๆที่คุณคิดวนไปวนมาวนไปวนกลับนะคะ ในเรื่องของเมื่อกี้บอกว่า The Hierophant เนี่ยหมายถึงใช้ธรรมะเขาเรียกใช้ธรรมะคุณยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่ในตัวยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นยังมีคนที่อุปถัมภ์ค้ำชูนั่นเป็นเพราะบุญเก่าที่คุณกระทำมานะคะ ลองสมัครงานที่เป็นงานถ้าคนตกงานนะคะลองหาสมัครงานที่เป็นบริษัทที่เก่าๆแก่ๆบริษัทที่ก่อตั้งมานานบริษัทที่เขามีอายุการทำงาน10 20 30 ปีแบบนี้คุณอาจจะได้งานนั้นก็ได้ถ้าบางคนตกงานอยู่นะคะ อาจจะเจออาการที่ลองมองหาให้คุณลองมองหาที่ปรึกษาเช่นพ่อแม่คนที่มีอายุมากกว่าพ่อแม่พี่น้องหรือญาติหรือเพื่อนที่มีอายุมากกว่าคุณถ้าเกิดภาวะที่สับสนวุ่นวายใจให้ลองหาคนที่ปรึกษาหารือมันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่ดีขึ้นและคุณอาจจะได้คำตอบที่คุณพอใจว่าต่อไปคุณจะควรก้าวเดินไปทางไหนดีในเมื่อการคิดสองดาบการตัดสินใจในตัวเองแล้วลังเลนะคะ ประมาณนั้น และอะไรอีกขอไพ่แนะนำไพ่แนะนำบอกว่าพักผ่อนมากๆด้วยบางทีคุณอาจจะจิตตกนอนไม่หลับแล้วเครียดกับปัญหาต่างๆที่ถาโถมเข้ามาพักกายพักใจชาร์จแบตสักหน่อยแบตคุณอาจจะหมดแล้วก็ได้บางทีด้วยความเหนื่อยล้ากับสิ่งที่คุณต้องดิ้นรน อยู่ตลอดเวลา ทำให้คุณเหนื่อยทำให้คุณรู้สึกแย่ทำให้คุณนอยเพราะฉะนั้นไพ่ของสี่ดาบไพ่ที่มาเตือนคือการลักษณะของความเครียดสถานการณ์ความเครียดของคุณมันมีเข้ามาเยอะทำยังไงล่ะจะไม่ให้เครียดไปทำบุญซิถ้ามีโอกาสที่ไปทำบุญสวดมนต์นั่งสมาธิอาจจะดีขึ้นนะคะปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายน่ะมันมีเงินเข้ามาก็จริงแต่บางคนมันชักหน้าไม่ถึงหลังอ่ะเงินเข้ามาเยอะแต่ก็จ่ายไปเยอะถ้ามันยัง balance กันได้ดีอยู่ก็ยังคงรอดไปได้แต่บางทีคุณว่าอะไรที่จำเป็น ใช้แต่อะไรที่ไม่จำเป็นควรตัดออกไปซะจากนาสถานะตอนนี้หลังปีครึ่งปีหลังนี้นะคะควรตัดนะคะเรื่องทุกข์มีความกัดกุ้มมีความเบื่อหน่าย มีความเซ็งกับตัวคุณเองนะคะต้องฟื้นฟูหน่อยต้องฟื้นฟูพลังเคยชาร์จแบตบางทีก็บอกว่าหนูไม่ท้อหรอกหนูไม่ถอยชาร์จแบตหน่อยชาร์จแบตนิดนึงคุณจะได้มีพลังในการต่อสู้มีพลังมีความคิดนะคะอะไรที่ถาถมเข้ามาในตอนนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณมาถึงจุดที่เปลี่ยนแปลงในบางสิ่งบางอย่างอย่างเช่นเปลี่ยนแปลงในใจทำใจยอมรับกับสิ่งที่มันถาถมเข้ามาเอาแต่มาคิดว่าทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมทำไมคุณจะหาคำตอบไม่ได้ว่าคำว่าทำไมแต่คุณลองมาตั้งสตินึกดูว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดีให้เรามีเงินมากขึ้นเราจะทำยังไงดีให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นเราจะทำยังไงให้มีรายได้มากขึ้นนั่นแหละเพียงแต่ว่าวิมานในอากาศมันไม่ได้อะไรอะไรบางสิ่งบางอย่างคุณต้องลงมือทำด้วยจริงๆคุณเป็นคนที่ค่อนข้างคิดคาตะหลายๆอย่างแต่ความคิดนั้นน่ะถ้าคิดมากเกินไปอย่างที่บอกนะมันก็อาจจะแย่มันก็อาจจะแย่ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องตัดสินใจแหละใช้วิจารณญาณของตัวเองการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องเซ็นสัญญาหรือการตัดสินใจที่จะเดินไปว่าจะยอม มันรู้ว่าการเดินไปข้างหน้าไม่รู้ว่ามันจะดีหรือไม่ดีแต่มันดีนะคะอาจารย์บอกว่าตัดสินใจซะจะได้ไม่ละล้าละลังจะได้ไม่เครียดนะจ๊ะบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องตัดสินใจแล้วถึงคุณจะคาราคาซังกับปัญหาหรืออะไรแล้วแต่ตัดสินใจแล้วทำใจยอมรับค่ะคุณมีโอกาสไปในทิศทางที่ดีได้อย่างที่บอกมีโอกาสคุณเป็นคนฉลาดหัวเราเนี่ยเป็นคนฉลาดถ้าสิ่งนี้ทำไม่ได้คุณก็ปรับคุณก็เปลี่ยนคุณก็พยายามที่ จะไปให้ได้ใช่มันเป็นความทุกข์สิ่งที่เราแบกรับคุณแบกรับคุณไม่สามารถทิ้งมันไปได้เพราะฉะนั้นอะไรที่แบกรับไว้ก็ยังต้องแบกรับต่อไปแต่คุณจะจัดการกับปัญหาของคุณได้ด้วยดีทีเดียวนะคะโอเคไหม นอกนั้นก็ไม่มีอะไรอาจารย์ไม่ได้เตือนอะไรนะคะ บางคนนะคะพยายามที่จะเดินทางนิดนึงเบื่อก็ย้ายสถานที่ย้ายอะไรล่ะการเดินทางเปลี่ยนผ้าปูที่นอนใหม่เปลี่ยนหัวเตียงใหม่การโยกย้ายซึ่งถ้าเราไม่อยากโยกย้ายจากที่ทำงานเขาเรียกว่าปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยปรับเปลี่ยนห้องที่ทำงานสถานทำงานโต๊ะทำงาน คุณอาจจะไปได้ดี กับสิ่งเหล่านี้นะคะ ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะคะ โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤต ผ่านพ้นทุกอย่างในช่วงนี้ไปให้ได้ ขอให้รอดปลอดภัย ขอให้ทุกคนรักษาเนื้อรักษาตัวด้วยนะคะ ช่วงนี้โควิดระบาดแรงมาก อันตรายกับเราครอบครัวและก็คนอื่นๆ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนปลอดภัยทุกครอบครัวปลอดภัยนะคะ สวัสดีค่ะ